วารัง
ปะริวารัง
กะทินะ
กะฐินะ
จีวรทุสสัง
จีวร ทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
ครั้นรับแล้ว
รับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ด้วยเดชแห่งบุญกุศลนี้
ด้วยเดชแห่งบุญกุศลนี้
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุ อนุโมทามิ